สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวมี่อัพทั้งหลาย สวัสดีทุกคนเลยนะคะในยามหัวค่ำขอบคุณทุกคนเลยค่ะที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสารของมี่อัพเสมอๆสำหรับในคลิปนี้เราจะไปพูดถึงเรื่องการเมืองหรือว่าความบันเทิงกันดีเพราะตอนนี้หลายๆคนอาจจะเคยได้เห็นดราม่านี้มาสักพักหนึ่งแล้วเนาะมาลุมมาตุ้มกันระหว่างจะเรียกได้ว่าสลิมก็ไม่เชิงนะเพราะว่ามันก็ข้องเกี่ยวกับวงการบันเทิงด้วยเอาละค่ะตอนนี้เพื่อนๆเห็นบนหน้าจอไหมเอ่ยเพราะว่าตอนนี้ก็มีการเลือกฝ่ายกันอย่างชัดเจนที่ผ่านมานะมีจำได้ว่ามีก็เห็นทางอาจารย์ประวินก็เข้าไปเชียร์ทางอาร์ต คุณชายหมูกรอบด้วยอาจจะเป็นเพราะว่า ฝ่ายตรงกันข้ามนั้นก็คือคุณอ้ำอิราวัตร ส่วนในครั้งนี้เป็นมวยระหว่างสีแดงกับสีส้มนั่นก็คือคุณอ้ำอิราวัตรกับคุณอมรัตน์คุณเจี๊ยบแห่งพรรคก้าวไกลนั่นเอง หลายๆคนคงจะเคยได้เห็นการแสดงฝีปากของทางหมออ้ำหรือว่าคุณอิราวัตรมาก่อนหน้านี้ตั้งแต่ในสมัยช่วงม็อบเนาะก็มีการฟาดฟันกันมาหลายคู่ที่ผ่านมาหมออ้ำก็มีความมั่นใจเป็นอย่างมากในการแสดงความคิดเห็นจำได้นะคะว่าหมออ้ำเคยพูดด้วยว่าใครที่จะไปปะทะฝีปากกับเขาเนี่ยดูแล้วหรือยังมั่นใจแล้วหรือยังเพราะว่าเขามีความมั่นใจในฝีปากเขาเป็นอย่างมากแล้วก็ได้รับเสียงเชียร์เสียงเฮจากคนที่ออกมาสนับสนุนเขาเนาะหมายหมายถึงพวกบรรดาเพื่อนหรือว่าลูกเพจอะไรต่างๆเขาก็จะมีความมั่นใจในในความฝีปากคมของเขาว่าเขาเนี่ยฝีปากเขาไม่เคยเป็นรองใครถ้าเกิดว่าใครแหยมเข้ามาเนี่ยอยากจะลองดูก็เชิญนะอะไรแบบนี้ซึ่งอ่านแล้วก็อืมประมาณหนึ่งนะคะดังนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูความคืบหน้าของการมาฟาดฟันระหว่างสีแดงกับสีส้มเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะอย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นค่ะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า เราไปดูดราม่าวันนี้นะคะเมื่อ สิบเอ็ด ชั่วโมงที่ผ่านมาคุณเจี๊ยบอมรัตน์ได้โพสต์ข้อความว่าการแสดงออกของแพทย์ท่านหนึ่งที่ดิฉันคิดว่าไม่เหมาะสมอย่างยิ่งจึงคิดว่าจะรวบรวมส่งให้แพทยสภาพิจารณาว่าจะเข้าข่ายความผิดจรรยาบรรณวิชาชีพข้อใดหรือไม่ จรรยาบรรณวิชาชีพของแพทย์ สิบ ข้อที่สำคัญ ได้แก่ความเมตตา ความอ่อนน้อมถ่อมตน ละอายต่อบาป รอบคอบ ไม่โลภ ไม่โอ้อวด ไม่มักง่าย เป็นที่ไว้วางใจ มีคุณธรรม และยึดมั่นในจริยธรรม หนึ่ง เมตตาจิตแก่คนไข้ ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยจากชนชั้นใด หรือว่ามีฐานะทางเศรษฐกิจอย่างไร สอง อ่อนน้อมถ่อมตน ควรมีบุคลิกภาพที่น่าเคารพ และปฏิบัติต่อผู้ป่วยด้วยความสุภาพอ่อนโยน สาม ละอายเกรงกลัวต่อบาป มีจิตสำนึกทางด้านศีลธรรม และหลีกเลี่ยงการกระทำที่ไม่เหมาะสม สี่ รอบคอบ มีสติ มีสติสัมปชัญญะในการวินิจฉัยโรค และให้การรักษาอย่างระมัดระวัง ห้า ไม่โลภ ไม่เห็นแก่ลาภ ไม่แสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัวจากการรักษาผู้ป่วย หก ไม่โอ้อวด ไม่โอ้อวดถึงความรู้และความสามารถ เจ็ด ต้องไม่มักง่าย ไม่ประมาท เผลอเรอในการรักษาผู้ป่วย แปด เป็นที่ไว้วางใจ ต้องซื่อสัตย์ต่อผู้ป่วยและสังคม เก้า มีคุณธรรม จริยธรรมที่มีความเหมาะสมกับวิชาชีพ สิบ ยึดมั่นในจริยธรรม ยึดมั่นในหลักการทางจริยธรรม และต้องปฏิบัติตาม โดยข้อความที่คุณเจี๊ยบอมรัตน์ได้นำมาเสริมพร้อมกับรูปต่างๆที่ได้มีการแคปเนาะในอดีตว่าหมออั้มอิราวัตได้เคยแสดงความคิดเห็นในช่วงปีที่ผ่านมามีความรุนแรงอย่างไร สาดสีสาดโคลนหรือว่าวาทกรรมให้กับผู้อื่นอย่างไร อันนี้ก็คือเป็นน้ำจิ้มที่นำมาแสดง คุณเจี๊ยบอมรัตน์ได้ยกข้อความนี้ขึ้นมาเป็นมาตรา สามสิบสอง หนึ่ง บุคคลที่ได้รับความเสียหายเพราะการประพฤติผิดจริยธรรมแห่งวิชาชีพเวชกรรมของผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมผู้ใดมีสิทธิกล่าวหาประกอบวิชาชีพเวชกรรมผู้นั้นโดยทำเรื่องยื่นต่อแพทยสภา สอง บุคคลอื่นมีสิทธิกล่าวโทษผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมว่า ประพฤติผิดจริยธรรมแห่งวิชาชีพเวชกรรมโดยทำเรื่องยื่นต่อแพทยสภา สาม คณะกรรมการมีสิทธิกล่าวโทษผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรม ผู้มีพฤติการที่สมควรให้มีการสืบสวนหาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการประพฤติผิดจริยธรรมแห่งวิชาชีพเวชกรรม สิทธิการกล่าวหาและสิทธิการกล่าวโทษสิ้นสุดลงเมื่อพ้นหนึ่งปีนับแต่วันที่ผู้ได้รับความเสียหายหรือผู้ อันนี้ก็คือข้อความที่ทางคุณเจี๊ยบอมรัตน์ได้ยกขึ้นมาประกอบกับโพสต์นี้ ถ้าเพื่อนๆได้เห็นจากภาพที่ทางคุณเจี๊ยบอมรัตน์ได้ยกตัวอย่างได้แคปมาเพื่อนำมาประกอบคาดว่าก็คงจะนำโพสต์พวกนี้ไปยื่นกับทางแพทยสภาในการประกอบการพิจารณาข้อมูลก็จะเห็นนะคะว่าค่อนข้างรุนแรงเหมือนที่เราได้เคยพูดแหละว่าคุณอ้ำก็มีความมั่นใจในฝีปากระดับหนึ่งในฐานะที่เราก็อยู่ในวงการเมืองมานานนะนะแล้วเราก็เคยเห็นการแสดงความคิดเห็นความมั่นอกมั่นใจแล้วเขาก็เป็นเป็นนักขู่เป็นนักฟ้องร้องด้วยเพราะว่าก็มีในหลายๆเพจเขาก็ทำข่าวเกี่ยวกับคุณอ้ำในกรณีของคุณอาร์ตนี่แหละบางคนก็เคยออกมาวิเคราะห์แล้วก็เคยออกมาพูดด้วยซ้ำว่าเขาก็โดนบล็อกโดนหมออ้ำเนี่ยบล็อกในฐานะที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นอันนี้คือไม่ได้เข้าไปแซะนะ เขาบอกว่าเขาเข้าไปแสดงความคิดเห็นว่าในเมื่อหมออ้ำยังวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นได้เลยคุณก็ต้องยอมรับฟังเวลาที่คนอื่นเขาวิพากษ์วิจารณ์คุณด้วยอะไรแบบนี้แต่เขาก็โดนบล็อกทันทีก็ก็เลยมีการวิพากษ์วิจารณ์เอ้าสรุปแล้วคุณก็ไม่ค่อยมีวุฒิภาวะหรือเปล่าคือเหมือนกับคล้ายๆว่า คุณทำคนอื่นได้คุณต่อว่าคนอื่นได้แต่คนอื่นนั้นต่อว่าคุณกลับไม่ได้ก็ก็เป็นพื้นที่ที่ทำให้หลายๆคนได้เห็นแล้วก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากบางคนก็ออกมาพูดนะคะว่าใช่เขาก็โดนบล็อกเหมือนกันซึ่งอันนี้เราก็ไม่ได้เข้าข้างใครนะก็เป็นหน้าที่ของเราที่จะเป็นสื่อในการนำเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังว่าตอนนี้ทางคุณเจี๊ยบอมรัตน์ก็คงจะรวบรวมข้อมูลแล้วก็อาจจะไปยื่นต่อแพทยสภาเพราะว่าตามที่เราได้เห็นในสิ่งที่คุณอ้ำอิราวัตรได้ออกมา ฟาดฟันเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าตกใจเหมือนกันนะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปตามเขานะเพราะว่าอาจจะไม่ ไม่ค่อยไม่ค่อยชื่นชอบแนวนี้เท่าไหร่ในการใช้ ภาษาที่ผรุสวาทอะไรแบบเนี้ยคือเราเข้าไปอ่านแล้วเราก็โอ้ไม่ค่อยสบายใจนะแต่นี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเขาเป็นหมอทางด้านไหนแต่จำได้ว่าเคยเห็นทางอาจารย์ประวินก็แซะหรือว่าแซวในเรื่องของหมอสิวอะไรแบบนี้คาดว่าน่าจะเป็นหมอที่เกี่ยวกับผิวพรรณเนอะเพราะว่าจำได้นะไม่จำได้เลยว่าเคยเห็นทางคุณไพรวันอะนะก็ก็โพสต์ว่าไปไปใช้บริการแต่อันนี้เราเข้าใจว่าก็คงจะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นพันธมิตรไหม จะบอกว่าเป็นการเหมือนแบบ ลักษณะแบบพี่น้องแบบเราไม่แน่ใจว่าเป็นเป็นการทำให้ฟรีหรือเปล่าเพราะว่าก็ด้วยความที่ว่าก็เป็นเซเลบทั้งคู่เราก็ต้องเข้าใจว่ามันก็คงจะมีอะไรแบบเกื้อกูลกันอยู่นะ ก็ก็จำได้ว่าทางคุณไพรวันก็เคยไปเหมือนแบบใช้บริการเกี่ยวกับทางด้านผิวพรรณอะไรแบบนี้ก็ก็เลยเข้าใจว่าน่าจะเป็นหมอที่เกี่ยวกับความงามเพราะว่าเราเคยได้ไปฟังอยู่ท่านหนึ่งเขาก็พูดในลักษณะนี้แหละว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเป็นหมออะไรด้วยความที่เราก็ไม่ได้ติดตามลึกซึ้งดังนั้นอันนี้ก็เป็นเป็นข้อมูลอีกด้านหนึ่งที่ให้ทุกคนได้เห็นนะคะว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยความเป็นหมอเนี่ย คือ มันมันต้องระดับไหนบางคนอาจจะบอกก็ได้ว่าเฮ้ยมันก็เป็นสิทธิของเขาในการแสดงความคิดเห็นแต่อย่างที่บอกแหละว่า คนที่เป็นหมอก็เป็นบุคคลสาธารณะเนาะซึ่งถ้าเกิดว่ามันมันเกินงามเนี่ยมันก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะมันก็เหมือนกับดาราแหละว่าถ้าถ้าสมมติว่าเป็นบุคคลสาธารณะการแสดงความคิดเห็นการตอบโต้เนี่ยโอเคเขามีสิทธิ์เราเข้าใจแต่ว่า ด้วยความที่เป็นหมอเนาะเราเราขอยกตัวอย่างกันละกันอย่างสมมติว่าคนที่เป็นทนายความเนี่ยมันก็จะมีมันก็จะมีมรรยาททนายความถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็มองว่าในความเป็นหมอเนี่ยก็คงเหมือนกันถูกไหมแต่แต่ในทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ไม่ทราบว่าขอบเขตของหมอเนี่ยมันมันครอบคลุมแค่ไหนว่าว่ามันรวมถึงหมออันนี้เรายกตัวอย่างนะอย่างเช่นหมอดูหมอเดา <laughs> อันนี้อันนี้ก็แซวไปเรื่อยหมายถึงหมอที่เป็นสัตวแพทย์อันนี้ก็ไม่ทราบว่าจะจะควบรวมไปด้วยหรือเปล่าหรือว่าถ้าหมอรักษา ความงามหมอเกี่ยวกับผิวพรรณอะไรพวกนี้มันจะสามารถที่จะ ใช้กฎข้อนี้ได้หรือเปล่าแต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือณปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นทุกสาขาอาชีพทำไมถึงได้ใช้ วาจาหรือว่าการโพสต์แบบฟาดฟันกันแบบชนิดที่เรียกว่าอืมบางครั้งเราก็มีความรู้สึกว่าน่าจะคำนึงถึงอาชีพสาขาวิชาการงานสักนิดหนึ่งจะดีกว่าไหม คือเราอ่านแล้วเราก็มองบนเหมือนกันนะว่าอืม ทำไมถึงได้แบบรุนแรงถึงขนาดนี้แล้วในกรณีของการฟ้องร้องด้วยก็เห็นว่าก็คงจะไม่ได้ฟ้องทางคุณอาร์ตไปฟังอีกคนนึงเขาก็พูดว่าที่ไม่ฟ้องเนี่ยน่าจะฟ้องไม่ได้อะไรประมาณนี้อันนี้เราก็ไม่ได้ตามเรื่องตลอดเนาะก็นำมาเล่าสู่กันฟังส่วน ในเรื่องของความมั่นอกมั่นใจเนี่ยอันนี้ คาดว่าน่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวด้วยความที่ว่าเป็นเป็นเป็นหมออาจจะเป็นหมอความงามหมอรักษาผิวพรรณเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกว่าไอ้ธุรกิจที่เขาทำเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่เหมือนกับลูกค้าเดินเข้าไปหาเขาเองอะอยากสวยก็มาหาเราอะไรประมาณนี้ดังนั้นเขาก็เลยอาจจะมีความมั่นใจไงว่าเขาเป็นเป็นนายตัวเองคือไม่ได้ไปเป็นลูกจ้างใครเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ถือว่าอืมกูก็ใหญ่พอสมควรอะไรประมาณนี้ดังนั้นก็คงจะต้องมาตามติดกันต่อไปจ้ะว่าในสิ่งที่สสเจี๊ยบอดีตสสเจี๊ยบเนาะได้ได้ออกไปยื่นทางแพทยสภาว่าเนี่ยการปฏิบัติแบบนี้มันเหมาะสมหรือเปล่า ในเรื่องนี้ก็คงจะต้องรอติดตามกันต่อไปแต่ว่าดราม่าของคุณอ้ำกับคุณอาร์ตพศุตม์เนี่ยท่าทางจะจบไม่สวยนะคะเพราะว่าในวันนี้ได้มีการขยายความแล้วก่อนหน้านี้ทางคุณอ้ำก็ได้โพสต์ เอกสารใบแต่งทนายความ พร้อมกับระบุข้อความว่าบัดนี้ได้ถึงเวลาอันสมควรแล้ว ครบองค์ประกอบทางกฎหมายโดยสมบูรณ์ เจอกันในชั้นศาลครับ แล้วก็เตรียมรอการฟ้องกลับแก้เกี้ยวอยู่แล้วพร้อมมาก เหมือนกับว่าก่อนหน้านี้บอกว่าจะไม่ฟ้องแต่อาจจะรอในการเก็บหลักฐานก็ว่าได้ แต่สุดท้ายแล้วก็คงจะฟ้อง ทางด้านคุณอาร์ตก็น่าจะเตรียมรับมือ โอ้โห เห็นไหมคะว่าดราม่ามันค่อนข้างที่จะรุนแรง เกี่ยวกับเรื่องของการโพสต์แบบพาดพิงกันไปมา ก็คงจะต้องมาตามข่าวกันต่อไปนะสำหรับสสเจี๊ยบ กับการฟ้องร้องทางด้านแพทยสภา ก็ต้องรอติดตามผลกันต่อไป เพื่อนๆล่ะคะ อยู่ทีมไหน อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ